อ่ะทำงาน
แค่ได้เห็นหน้าพี่บาสก็หายคิดถึงแล้วแหละ
คร
เอัอ
บ มาเห็นแค่หมวกพอครับ
<laughs>
จะได้คิดถึงแบบ
คิดถึงหมวก
นาน
บาซี่อินดี้นะครับ
ๆเอาจริงอ่ะ
เออ
ไม่มึงอะเอาจริงอะ
กูไม่เอาหรอก <laughs> มันชื่อสมัยตอนแบบ ซ่าซ่าบัสซี่อินดี้อ่ะ
ตอนตอนซาซา
เออตอนซ่าซ่าแบบเด็กซ่า
อาฮาโย
ใช่
เอา dark ได้เอา dark ได้
เอ้ยคุณ คุณเบนซ์เขาเอาอาดูอินอยู่
ซิลตาย โอ้คุณเบนซ์รอดไปแล้วน่ะ
รอดอยู่แล้วโอ้โหดับไหนอ่ะ
เฮ้ย
ป้อมกลางสกิดก็แตกเขาอะเอาปะล่ะ
อย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่งรอ
เฮ้ยโอ้โหดีแหละเกือบตายอะโดนผมไปชุดเดียวอะ
เออไอลิเลียนี่มันแรงเหมือนกันนะ
เลดเกม
อุ้ย เอามาให้กูได้ไงอ่ะ เอาให้กูงี้กลับบ้านเลยอ่ะต้องเตรียมพร้อมเลื่อนเลยอ่ะ
คุณเบนซ์ใส่เหอะ
อืม
โอ้ยเบนซ์นั่นไง ห้าวจัดเลยนะเราอ่ะ
มึงจะหิวป้อมทำไมกันแค่นั้นอ่ะไอเบนซ์มีคนหนึ่งเอาแล้วเอาแล้ว
รอด
นี่ไง
รอดไหม
นี่ไง
ไอ้รอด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  มันแมวเก้าชีวิตว่ะ
เอาเลยผมรอกลางอยู่ผมรอรอกลางให้อยู่คุณเบนรอดอยู่
ด้านบนดีกว่า
ตุ๊บ คุณเฟิร์ส
อ่าน่ะน่ะน่ะ
ไอเบสไปด้านล่างเลย
ตายอยู่ ตายอยู่
รู้แล้วรู้แล้ว
ตายอยู่
มาถึงตอนเสร็จ
เข้าใจบอก
บนรอครับบน เอา
เอาก็โดนดิครับอย่างเงี้ยเรียบร้อยผมเอายันบ้านอ่ะเอ้ยโอ้ยทีเดียวโอ้สะบัดใส่ทีนึงเอ้ยไม่โดน
โอ้ ได้อยู่
โดนต้องโดนดิ
นี่ เอากลางได้นะ
เบสเบสด้านล่างขึ้นมาเบส
มาเอากลางเลยดิ
พี่พี่ให้กำลังใจหนูหน่อยพรุ่งนี้เรียนออนไลน์
เอ้าทีหลังกดตายเกิด ได้นะได้นะ
ได้ป้อมหนึ่ง แก๊กดึงแก๊กดึงอะไรแก๊กเห็นนะ
อ้าว แจ็คดึงว่าวผมตันสวยด้วย
เห็นนะเห็นนะผมเห็นนะผมเป็นแก๊กนะแปะมึงเลยแก๊กแปะมึงเลย
อ้าว อ้าวอ้าว ถอยต้องถอยต้องถอย
โอ้เกมผมหน่วงมากเลย
มา หันไปดูแล้วเศร้าอ่ะ ไม่ดูดีกว่า
ท้อแท้ว่ะ
หันไปดูแล้วเศร้าอ่ะ
ท้อแท้ไงไม่รู้
มีความหน่วงมะ
ไม่มีมั้งน่ะ
ทำไมมันหน่วงไงไม่รู้วะ ขอบคุณที่ส่งดาวนะครับผม
โอ้ยตาหักขนาด
อะไรครับคุณบาส
กูชอบมึงจริงเลย กูได้เห็นกับตาเลย
ตอน ตอนกูเล่นอยู่คนเดียวกูมากกว่านี้อีก
Energy
วันนี้ยังเขิน
นี่ยังยังแบบไม่มีเวลาได้มาพูด
อะไรแกล็กเซีย ไปกลาง
น่าจะยกคอมมานะเล่นกับคุณเลย
เออทำไมคุณไม่ยกคอมมา ไม่ดึงใครอ่ะดึงใครอ่ะ
ดึงผมเนี่ย
ดึงอริสโตเติลอ่ะ
อริสโตเติล
ซิลซิลเข้าพี่เป๊กมาพี่เป๊กมา
พี่เป้งมาถอยเลยถอยเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันดึงผมมันดึงผม
เอามันดึงไป
มันได้แค่ดึงเท่านั้นแหละ
เออมันจะรอให้พี่เป๊กเข้าอ่ะ เบนเขาสายขู่
อืม
<laughs> สายขู่สายขู่โดนไอซิลล่วงไปดิมันมีเกิดมันมีเกิดมันเสียเกิดไปแล้ว
ผมแปะผมแปะแก๊กผมแปะแก๊ก
ผมผมใส่แก๊กต่อ
เอ้ยเอ้ยมีคนหิวอ่ะเฮ้ย
อ้าวอ้าวอ้าวผมแปะแก๊กได้ผมแปะแก๊กได้
มีคนหิวอ่ะเฮ้ยตีบ้านครับตีบ้านครับสวยครับ
ตีป้อมผมตีป้อม
ผมตันได้ครับผมตันได้ครับ
ผมลาวิวเรียบร้อยล่วงไปดิมันมีเกิดอีกแล้ว
อ้าวกูไม่มีเกิดแต่กูมี
เออผมตาย
กูไม่มีเกิดแต่กูก็มีเกิดมา
เอิมหายหายเออเอิมเอิม
save ครับ save ครับยังไงก็ชนะนะฮะ
บาสจะเปิดสตรีมเกมวันไหนรอนะ
ป้าจะเปิดเปิดเออเออเปิด stream เกมวันไหนรอนะ
เปิดสตูนครับ
ฮะ
ใส่เสื้อนัดกันมาใช่ไหมเขาถาม
ครับเฟอร์กี้สั่งครับ
ฮะ
ไม่ได้สั่งครับผมแนะนำครับผม
มามาเอามาเอาโครงก่อนโครง โครงกรูโครงกรู
คงคองโกเหรอ
เอ้ยคุณเบนซ์คุณเบนซ์คุณเบนซ์
เฮ้ยชิบหายแล้วผมโอ้ยเกือบ
ได้ คุณอยู่กับโปรเบนซ์
เบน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 โครงโกเบน คิดเป็นไอหน่อย
คิดไม่ได้
คิดเป็นไอ
Keep an eye on Congo
คิดเป็นไอ
มันแปลว่าอะไรวะ
ชนะแล้ว
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่ามองไว้ ดูดูไว้ดูไว้ อย่างโอมอ่ะ
คิดเป็นไอเนี่ยนะ
มันได้ยินอะไรแว่วๆเมื่อกี้
ฝรั่งสู้สู้ครับผม
ขอบคุณครับฝรั่งสู้ๆต้องทุกคนสู้ๆด้วยดิครับ
มาครับมาครับ
ไปครับนี่แหละช็อตจบแล้วแหละ
พอจบครับ
ผมมีมังกรแต่ผมจะไม่ปล่อยเว้ย
หมายถึง
ปล่อยเถอะ
ผมจะเลี้ยงมันไว้
ผมก็มีเหมือนกันมังกรเนี่ย
ไหน
เนี่ย
เฮ้ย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 
จะปล่อยไม่ค่อยได้
เฮ้ยผมหลบผมหลบผมหลบ
โอ้ยมังกร ผมไม่หลบ
เออผมหลบให้คุณบาสโดนแทน
ผมล้างให้ผมล้างให้
ผมปล่อยมังกรสู้ด้วยเออผมไม่ปล่อยเลนล่างด้วยเอาดิเอาดิเอาดิ
ได้ได้ด้วยได้ด้วยได้ด้วยสวย ได้ต่อเนี่
แช่
ขอซิ
ย
ทำไมอ่ะแช่ทำไมอ่ะ
วได้ไหมขอซิวได้ไหมขอซิวได้ไหม
แช่แว็บแช่แว็บแช่แววอ่ะแช่แว็บ
ได้ต่อเนี่ยได้ต่อเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเรียบร้อยนะเรียบร้อยนะ
คุกเอาอีดูอิน
เอ้ยอย่าเพิ่งตีป้อมดิอย่าเพิ่งตีป้อมดิ
เอาดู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 อิน
เอาคนก่อนดิ
โอ้ยโอ้โหผมดับไปผมดับไป
เอาคนก่อนดิเอาคนก่อนดิ
นี่โอ้โห้
โอ
ไปตีป้อมวะ
ดูนั่งเช็คผลงาน
นั่งเช็คทุกคน
นั่งกูดับไป แต่กูยังตื่นอยู่
ได้มีเกิดมีเกิด มา stream สามคนแบบนี้อีกนะน่ารักดีบานสู้ๆนะลูกขอบคุณสองร้อยห้าสิบดาวครับผม
โอ้สองร้อยห้าสิบดาวเลยเหรอ
เอ อ
โหเยอะมากนะ
นี่กูลุ้นมากแล้วกูจะได้ต่ำกว่า สองจุดห้า
มาสตรีมทั้ง
ไม่น่านะ
ไม่รู้อ่ะแต่มึงแต้มน้อยสุดแน่นอนวาตานี้
สามคนแบบนี้อีกนะน่ารักดีบาสสู้สู้นะ
เอ้ย เหรอวะ
กูอะต่ำสุด
จริง
ลูก
กูต่ำสุดกูโดนฆ่าเยอะ
จริงมันตายเป็นสิบกว่าแล้วอะ
ขอบคุณสิบดาวครับผมแตก
โอ้ยร้อยดาว
ขอบคุณสิบดาวสิบดาว
ร้อยดาว
ขอบคุณร้อยดาวครับน้องนัตยา
ร้อยดาว
คุณนัตยามานำถึงเวลา
เย่
แต่
ใส่สีขาวหน้าตาสว่างใสกันทุกคน
เปล่าหรอกครับเพราะ
นอกจากไอ้ไง
เรามีนี่ครับผม
บี เค ซีวีพัทครับ
ที่ทำให้เราสว่างใสนะครับผม
ครับ
ครับใครอยากสว่างกว่านี้ก็ไปวัดนั่นแหละฮะ นะฮะ
ไปทำไมฮะ
จิตใจจะได้สว่างเอ้ยแป๊บนึงผมสุ่มนี้ก่อน
ใช้เวลาไหม
บาสแม่แม่รักนะลูก ขอบคุณยี่สิบห้าดาวขอบคุณห้าสิบดาวนะครับน้องไอซ์แล้วก็คุณกัญญานะครับ
เอา
สนุก
พี่
ไหนเบน
กันสุดๆสู้สู้นะหนุ่มๆ
พรหนึ่งร้อยดาวเอาว่ะเอาว่ะ ขอบคุณครับ
มาครับเชิญใหม่ฮะเชิญใหม่
นี่คุณแนนให้กับความเก่งจ้าสองร้อยดาวขอบคุณครับผมขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมโอ้ดาวมารัวๆลุงนี้ผมให้บาสมาบาสกับเจษมาทุกวันก็ดีอย่างเงี้ย แล้วก็แบ่งกันสามคน
ปรากฏครับ
เฮ้ย
ผมกดแล้วครับ
โรเล็กปะเนี่ย
เจียวเย่
เฮ้ยเหมือนอ่ะ
เหมือน
เจียวเย่
แต่โรเล็กน่ารักกว่า
เฮ้ยผมขอกินน้ำดิดิ
เก่งทุกคนเลยจร้า
ผมขอกินน้ำ ขออนุญาตนะฮะกินน้ำตันเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
อืมอืมอืม
โอ้
ใครมามาล้วงผมเนี่ย
รางวัลสำหรับความน่ารักของทั้งสามคนนะครับ
ขอบคุณครับผมอ่านไม่ทันเลย บาสลูกเอออะไรวะ เออน้ำบาสแม่นอนเออ
เฮ้ยผมใส่หมวก
แม่ฝันดีก่อน
ผมใส่หมวก
ขอบคุณห้าสิบดาวไอ้ร้อยทุยสองร้อยห้าสิบดาวครับพี่ตั้มเออมาว่ะ ขอบคุณคุณพาวิสมอลลี่หนึ่งร้อยดาวครับผมอ่านไม่ทันเลยอ่ะบาสเปิด stream บ้างสิเห็นบาสบอกว่าจะทำนะ สู้ๆครับเรียนออนไลน์สู้ๆ
ให้กับความเก่งจ้า
เฮ้ยจะสามร้อยจะสามร้อยคนแล้วบาสจะสามร้อยคนแล้วเจส
คุณตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ห้าร้อย
สามร้อย
สามร้อย
ห้าร้อยเยอะไป
สามร้อยเดือนนี้ถึงแน่นอน
เยอะไปสำหรับผม
ถึงแน่นอน
ขอสามร้อยคนได้ไหมครับช่วยแชร์หน่อยได้ไหมครับให้มีคนดูมาสามร้อยคนเลย แล้วทำไมผมไม่แชร์เองบ้างอ่ะ
ขอสักสักสักห้าร้อยได้ไหมวันนี้
เออทำไมใช้ใช้แต่คนอื่น
ห้าร้อยคนดู
ไป
ฮะ
ห้าร้อยบาทครับ
เอาไปเลย
ขอสักห้าร้อยได้ไหมครับคนดู
ห้าร้อยคนดู
พี่พี่ให้กำลัง
คนดูครับ
ครับ
ใจหน่อยคะพรุ่งนี้น้องเรียนออนไลน์
เล่นตัวอะไรดี เล่นเมดเหมือนเดิมนะ
ผมเล่นไวโอไม่เป็นนะแต่ผมจะลอง
เอ้ย โอ้ยปวดโอ้
ผมขอผมอยากเล่นมวยอ่ะ
เดินไม่เป็นเลยไวโอ
ไวโอมันเล่นได้เหรอ
ให้กำลังใจตะหนูและหนุ่มๆสู้สู้ค้าโปก
อุ้ยและซูลู
โหส่งดาวรัวๆผมอ่านยังไงดีวะเนี่ย
เฮ้ยหรือว่าจะแลกกับอยากเล่นแรดว่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวมาให้นะครับ
เออขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวมาให้นะครับผมผมอ่านไม่ทันเลยอ่ะ
เอายาหม่องตราถ้วยทองไป
เฮ้ยโอ้โหหลอดผมเต็มเลยคุณบาสคุณเจสหลอดผมเต็มแล้ว
อะไรอ่ะ ต่อคืออะไร
หลอดดาวหลอดดาวผมเต็มแล้ว
เอ้ยยี่คนก็ทะลุเป้าแล้วดิ
เออแต่ว่าหลอด PayPal ไม่มีใคร donate PayPal เลย
เขาโอนไว้ผมหมดแล้ว
ไม่เออว่ะ
ทำไมหลอดเต็มแล้วเป็นเป็นไงโดนเน็ตไม่ได้หรอ
หลอดเต็มก็ก็คือ donate ได้แต่มันก็คือเหมือนเราตั้งเป้าไว้ว่า เดือนนี้จะได้เท่านี้อะไรเงี้ย
อ๋อ
เออเพราะพวกคุณเนี่ย ไงเขาเขาชอบความเฮฮาของพวกคุณเลย
เหรอ
เออ
โอ้ผมลืมกดขอคุณเบนซ์เลย มัวเนี่ยพูดกันไง
มัวแต่โม้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นอะไรดีวะตอนนี้ เล่นทาเน่ได้ปะ
อะไรวะให้ลิสเลย
ทาเน่หรือว่ามาหลอดดีวะบาส
จะถึงสามร้อยคนไหม
แล้วแต่
พี่บาสถอดหมวกเถอะนะบาสไม่ได้เซ็ตผมมาดิครับ
บาสกินพุดดิ้งหมดรึยังลูก
เออกูว่ามึงถอดหมวกเถอะ ถ้ามึงใส่อย่างงี้มึงถอดหมวกเถอะ
ตามไปเบนซ์ก่อนว่ามันมันไม่เข้ามา
ได้ห้าร้อยเฟอร์บาสเจ็ตเต้นหรือเปล่าเอิ่ม
โอ้โห จัดไปฮะถ้าได้ห้าร้อยเดี๋ยวเต้นให้ดูฮะ
ถ้าคนมาเดี๋ยวผมเต้นให้ดูขอสาวบางโพนะคุณ
เป็นสาว
เดี๋ยวผมเปิดสาวบางโพให้คุณเต้นเลย
มาดิผมว่า
แต่คุณจะไม่ได้ยินเพลงนะ เปิดเปิดเปิดในมือถือนะ
เปิดมือถือได้ สาวบางโพนั่นเก้จริงๆ
ตะเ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 ตะคิวโก้
ยุกี้หน้ากลุ่มผมยิวตุงตูโอ้โห
สาวบางโพนั่นโก้จริงๆแต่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 
ปะระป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 ะรำปะระปะปะปะรำ ผมไปเซ็ตผมเนี่ย
สองร้อยเก้าสิบห้าคนแล้วครับผมจะถึงสามร้อยหรือไม่รอดูสาวบางโพ
อีกห้าคนครับอีกห้าคนฮะ
เฟอร์เห็น
อีกสี่คนครับ
เฟอร์เห็นบาสใส่หมวกยังขำใช่ครับห้าสิบดาวขอบคุณนะครับคือผมไม่คิดว่า
เฟอเห็นบาสใส่หมวกยังขำ
นั่นแหละ อีกสี่คนเท่านั้นอีกสี่คนเท่านั้น
อีกสามอีกสามแล้วอีกสามแล้ว
อีกสามคนเท่านั้นอีกสามคนเท่านั้นอีกสามคนเท่านั้นจะสามร้อยคนแล้วนะครับผมผมขอเท่านี้เลยแล้วก็สามร้อยคนนี้นะครับผมกราบนะครับขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม
อีกสามแล้ว ครับ
ดาวถ้าเอ้ยสามร้อยสี่คนแล้วครับผม
โอ้โหเรียบร้อยฮะทะลุเป้าไปแล้วฮะ
ช้าเก่ง
ครับผมขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผม
เยอะสุดคุณเท่าไหร่คุณเฟิร์น
สามร้อย
ตอนนี้เหรอ
เออ
ไหว้กราบงามๆนะครับ
กลับงามๆครับผม
ผมถอดหมวกแล้ว
ขึ้นไปรอดูทั้งสามคนเต้นนะ
หวังว่าคนดูจะเพิ่มขึ้นให้พวกคุณ
มีฮะ
ผมถอดหมวกแล้วคุณ
เฮ้ยแล้วทำไมถอดหมวกก็ตาคุณเป็นอย่างนั้นวะ
แต่หัวมันแบนนะดิผมอายอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอกแม่แม่รักทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคุณอ่ะเออ
นึกว่าดูแข่งเรือยาว
นึกว่าดูแข่งเรือยาว
โอ้ถ้าผมผมมันหายไปว่ะคุณในสกรีนสกรีนอ่ะ
เหรอ สีเดียวกันเหรอ
<laughs> ผมมันหายอ่ะคุณ
ผมผมผมคุณซ่าไงผมคุณซ่าก็ต้องโดนสักทีอ่ะ
ผมมันหายอ่ะ
หมดไฟ
ลาซ่า
หมดไฟไปไหนเมื่อกี้
ผมอ่านไม่ทันเลยอ่ะ
โอ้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 
ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวมานะครับขอบคุณทุกคนที่แชร์ให้ผมนะ
ใจเย็นดิเพื่อน
เฮ้ยเยอะเพื่อจุบ
หัวกูบวมหมดแล้ว
ดีนะเมื่อกี้ไม่มีใครเห็น
อ้าวอ้าวอ้าวอยากโดนอยากโดนอยากโดนเหรออยากโดนเหรอฮะลิศอยากโดนเหรออยากโดนเหรอ
อยากได้อยากโดนหรอ
โดนไถหน่อยเป็นไงครึ่งหลอดไปดิ
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โหครึ่งหลอดเลยว่ะทันที
เจ้าลูกน่ารักสามร้อยสี่คนที่ดูอยู่ตอนนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ผมหน่อยได้ไหมครับคนละหนึ่งไลค์
เยอะเยอะบาสเยอะเยอะเยอะเพื่อนเยอะเยอะ
หนึ่งไลค์ไม่เสียตังค์นะครับกดไลค์เฉยๆเลย เพราะโอ้โหมัน flicker หลบว่ะผมจะงัดหน้ามันนะเมื่อกี้ฮะโอ้โหเลยอะ
พระโอ้โห อืมพระโอ
แต่ไม่เป็นไรผมผมอยู่กับ ไอ ดี แบกสาว
ให้รางวัลสามร้อยคร้าปะโปะ
ไปนะ
ไปเพื่อนไป โอ้โหโอ้โห
โอ้ย first blood ว่ะเซ็งว่ะ ยังไงดีวะบัส
เฮ้ยมันมัน save my life กูนะ
มันถูก นะ ใช่ผม save ชีวิตบานนะเมื่อกี้อ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยผมกำลังจะไปช่วยคุณแบกสาวแบกสาวงัดหน้าไปทีนึงแล้วก็ไถกลับมาแล้วก็อัดหน้าไปทีนึงไม่ตายว่ะ
พัดกลับเลย
อืม
ไม่กลับบ้านไปเลยมึงอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวกูกลับแล้วนะเจอกันให้เพื่อน
เอ้ยใจเย็นใจเย็น เอ้ยช่วยช่วยช่วยกูก่อนช่วยกูก่อน
มันคือหรือเปล่า
งัดหน้าไปอีกทีนึง เอ้ยกระโตยกระโตยเฮ้ยเฮ้ยซิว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 
เฮ้ยซิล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 
เฮ้ยพี่เป๊กมาพี่เป๊กมาอ้ามามาทำไมมาทำไมให้ไอ้บ้านาล่ะนัวน้องมาฆ่ากูทำไมอ่ะ ผมอยู่ของผมดีๆอ่ะทำไมต้องมาฆ่าผมวะ
อยู่กันเยอะนะเมื่อกี้